วัยรุ่นสร้างโตนี่น่าสิเป็นเทรนด์ที่ดีของเด็กน้อยสมัยนี้เนาะพี่น้อง อายุ สิบเจ็ด สิบแปด บ่ทัน ยี่สิบ ก็มีอาชีพอย่างตามฝันของเจ้าของได้แล้ว น่าภาคภูมิใจแทนพ่อแทนแม่ เอ้า บ่เว้าหลายยายห่าง ข่าวใหม่ๆกับดาวประดับวงการดวงใหม่ แอ้มชลธิชา ติดตามพัฒนาการของอีหล่าว่าไปฮอดไสแล้ว หมอลำ ติดตามหมอลำ กระพริบตาปึ๊บ มืนตาขึ้น อ้าว น้องแอ้มสาวสวยสาวน้อยวัย สิบเจ็ด ของยาย ดังชั่วข้ามคืนอีหลีพี่น้อง คำสัญญาที่ชานุมานดังระเบิดเถิดเทิงพี่น้องเอ๋ย ไปหามาฟังเราไป ไปหามาฟังเด้อ เสียงมหัศจรรย์แหบมหาเสน่ห์สำหรับการแสดงหน้าเวทีอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพง เวทีใหญ่ที่เชิญน้องแอ้มขึ้นไปร่วมนะคะ น้องแอ้มกะได้รับมาลัยน้ำใจจากแฟนๆแล้ว ณ มื้อนี้วันนี้มีแฟนคลับเป็นของเจ้าของ มีบ้านฮักแอ้มชลธิชาเป็นของเจ้าของ มี เอฟ ซี ตามไปเบิ่งตามไปให้กำลังใจ เป็นพัฒนาการขั้นแรกที่น้องแอ้มชลธิชามีให้ยายเห็น ตอนนี้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ไปอีกขั้นแล้วสาวน้อยอายุ สิบเจ็ด ปีของยาย กลายเป็นลีลาวดีของเรวัตะแล้วพี่น้อง ถึงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้เบิ่งหมอลำผู้ฟังดนตรีจับตามองคักแล้วล่ะตอนนี้ ว่าลีลาวดีแอ้มกับเรวัตะณัฐสุรศักดิ์เฉิดฉาย บนเวทีของสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นตาเมิงน่าจับตามองสำหรับคู่จิ้นที่แฟนเพลง แฟนหมอลำหน้าเวทีจับให้กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่รายล่าสุด นี่กลายเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ อยู่เทิงเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงถูกจับเป็นคู่จิ้นรายล่าสุดพี่น้องเอ้ยก็เป็นเรื่องเป็นตาฮักของคนในวงการหมอลำล่าสุดอีหลีใหม่ๆสดๆซิ่งๆ เว้าถึงเว้าเนาะพี่น้องในวงการศิลปินเนาะพี่น้อง วงการที่มีดาวดวงเด่นเฉิดฉาย วงการที่มีดาวดวงใหม่ที่กำลังดังที่กำลังปังเป็นที่ถูกอกถูกใจของแฟนๆกาสิถูกจับตาถือกะสิถูกจับเป็นคู่จิ้น ดังที่เล่าๆท่านๆเห็นมาก็หลายคู่ และหลายๆคู่นั่นก็ดังกะปังอีหลี เก็บเงินเก็บทองได้เป็นกอบเป็นกำดังที่เห็น เช่น แอนบอย นกยูกิ ตอนนี้บอกได้เลยว่าดังเป็นพลุแตกคือกัน อย่างเช่นแอนบอยเนาะ ไปแสดงหม้องใดนี่พี่น้องเอ้ย แทบสิลากเอากระสอบใบใหญ่ๆ ไปใส่พวงมาลัยน้ำใจจากแฟนๆ เอฟ ซี แฟนคลับ บ้านฮักแอนอรดี บ้านฮักบอยศิริชัย บ้านฮักแม่นั่น บ้านฮักแม่นี่ บ้านฮักแม่โน่น เป็นสิบสิบบ้าน เวลาถูกจับจิ้นกันก็เป็นการส่งเสริมการตลาดอีหลีพี่น้อง ส่วนคู่ของนกยูกิคือกัน หลังจากที่ถูกจับให้จิ้นกัน เวลาแสดงเทิงหน้าเวทีพี่น้องเอ้ย หมู่ตาเจ้าไปเมิงบ่ไปเมิงแหน่ แทบบ่อยากกระพริบตาเป็นตาฮักเป็นตาแพงเนาะ เพราะว่าน้องยูกิเลาก็อายุยังบ่ทันหลาย เป็นนางเอกอายุน้อยอีกคนที่ เอฟ ซี จับให้จิ้นกับพระเอกนก แถมลุ้นคักลุ้นแน่ให้คู่นี้มีการพัฒนาไปหน้าจากคู่จิ้นให้กลายเป็นคู่ฮัก และก็เป็นอีกคู่ที่ยายว่าน่าติดตามเทิงการแสดงที่มีฝีไม้ลายมือเทิงสองคนที่มีฝีไม้ลายมือบ่ธรรมดา ถึงวาระของคู่จิ้นที่เข้าถึงบทบาทน่าจับตาแล้วก็น่าติดตามต่อไปและต่อๆไปจ้า ล่าสุด คู่ใหม่ล่าสุดก็อย่างที่ยายบอก ล่าสุดน้องแอมก็เข้าสู่วงการอย่างเต็มตัวแล้วก็ว่าได้ด้วยความเป็นตาฮักท่าทางอายๆของน้องหล้า ถูกจับให้จิ้นคู่กับพระเอกณัฐสุรศักดิ์ไปเรียบร้อยโรงเรียนสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปแล้ว และได้โชว์ลีลาหน้าเวทีกับพระเอกณัฐสุรศักดิ์ด้วยผลงานเพลงที่ถือว่าเป็นอมตะของวงการก็คือเพลง ลีลาวดีฮักนะเลวัตตะ น้องแอมตอนนี้พัฒนาเป็นลีลาวดีของเลวัตตะแล้ว พี่น้องทั้งเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้เบิ่งหมอลำผู้ฟังดนตรีจับตาเบิ่งคักระหว่างลีลาวดีแอมกับเลวัตตะณัฐสุรศักดิ์ก็เบิ่งกันต่อไปเป็นกำลังใจกันต่อไปสำหรับคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการ ยายขอบอกเด้ออีหล่าเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงเป็นเวทีเก็บประสบการณ์ และยายว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีพร้อม เก็บเกี่ยวเอาไว้หลายๆเด้อน้องแอมขยันอดทนขยันหมั่นเพียรฝึกซ้อม ดูแลสุขภาพดีๆ เสียงเป็นสิ่งสำคัญเพราะอาชีพของศิลปินหมอร้องหมอลำ คือการใช้เสียงให้เป็นประโยชน์ ต้องดูแลแนวทางหาเงินดีๆ ใช้เสียงบ่ได้เส้นทางนี้ก็จบคือกันเด้อีหล่าเอ้ย แต่หลายคนก็เห็นเนาะน้องแอมสาวน้อยมหัศจรรย์ผู้ปลุกเพลงดังในอดีตบนเวทีดวลเพลงชิงทุนคนนี้ สาวน้อยขี้ไห้ของครูสลา ยังเป็นเด็กน้อย การเดินสายทำการแสดงหลายสุขภาพก็ย่ำแย่ การพักผ่อนก็น้อยก็มีผลเฮ็ดให้สุขภาพแย่คือกัน เป็นไข้เป็นหวัดเป็นหนาว เป็นอันตรายต่อเส้นเสียง ซึ่งของเป็นผู้ใช้เสียงอยู่แล้ว ถ้าใช้เสียงหลายยิ่งเฮ็ดให้เสียงแหบเสียงหายไป แต่เมื่อได้ขึ้นเวทีการแสดงแล้วเนาะพี่น้องความเป็นเด็กน้อยของน้องก็หายไป เหลือแต่ความรับผิดชอบในหน้าที่ เมื่ออยู่เทิงเวทีต้องสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะให้กับผู้ชมผู้ฟัง เอฟ ซี แฟนคลับ ยายก็ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้น้องแอม เด็กสาวอนาคตไกลสาวน้อยอายุ สิบเจ็ด ปี ประสบการณ์ยังละอ่อนคนนี้ ให้ยืนอยู่บนเวทีใหญ่เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปโดนๆ ได้รับการขัดเกลาทุกๆด้าน บ่ว่าสิเป็นด้านการร้อง ด้านการรำ ลีลาการแสดงหน้าเวที และการปฏิบัติตนเป็นศิลปินที่ดีที่ครองใจแฟนๆไปตราบนานเท่านาน ส่วนบอสโจยายรู้เด้เจ้าคิดหยังอยู่ เจ้านี่มันมหัศจรรย์บอสข้อยรู้ทันเจ้า คิดไวลงมือไวเสือปืนไวได้เปรียบเนาะเจ้า สมอีหลีกับเป็นผู้บริหารมือทองของสาวน้อยเพชรบ้านแพงผู้บริหารรุ่นใหม่ไฟแรงเฉียบขาดมาดเท่สุดยอดอีหลี สำหรับศิลปินสาวน้อยยอดกตัญญูตอนนี้มีแฟนเพลงอยู่ทั่วทุกภาค ตั้งแต่เด็กน้อยๆจนถึงผู้สูงอายุชั่วโมงนี้บ่มีไผแรงจัดซัดท่อแอมไปอีกแล้ว ด้วยน้ำเสียงเป็นเอกลักษณ์ แหบมหาเสน่ห์ร้องเพลงหยังกะไพเราะเสนาะหูสู่ทุกเพลง เฮ็ดให้ชวนฟังบ่ฮู้จักเบื่อด้วยแก้วเสียงอันชวนฟังอีหลีพี่น้อง เด็กน้อยหรือเด็กสาวคนนี้เกิดมาเพื่อซุบเพลงเก่าให้มีชีวิตอีกครั้งเด้ เขาเจ้าว่าจั่งซั้นนะ ร้องเพลงนี้พี่น้องเอ้ยม่วนจนหาที่ติบ่ได้ จั่งบ่ต้องแปลกใจที่น้องแอมดังเร็วดังไว ค่ายของศิลปินเพลงหมอลำก็อยากได้โตไปขึ้นเวที ตอนนี้น้องก็หอมคือข้าวเม่านี่ล่ะ ไผไวไผก็ได้ก่อน ก็เห็นแล้วเนาะว่าไผคือเสือปืนไวคนนั้น ที่คิดไวลงมือไว เอ้า ยายก็ขอให้อีหล่าสาวน้อยวัยสิบเจ็ดปีวัยละอ่อนของยาย ประสบความสำเร็จเก็บเกี่ยวประสบการณ์ เพื่อแฟนเพลง เพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับ เพื่อเจ้าของเพื่อครอบครัวไปกับยายโดนโดนนานๆและตลอดไปจ้า